ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนได้เห็นแล้วนะครับกับ Toyota Camry ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเป็นตัว Minor Change ที่ออกมาใหม่มือหนึ่งนะครับเปิดตัวแล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เอง ในส่วนของเรื่องสเปคหรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมจะไม่ได้พูดในที่นี้เพราะผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนได้เห็นคลิปรีวิวแล้ว แต่วันนี้นะครับหัวข้อที่จะมานั่งตอบมานั่งคุยกับมาร์คนั่นคือหัวข้อระหว่าง Camry มือหนึ่งกับรถยุโรปมือสองในปีใกล้เคียงกัน ราคาใกล้เคียงกันแบบไหนน่าใช้กว่านะครับวันนี้ผมจะขออนุญาตเอามาพูดเป็นสอง มุมมองแล้วกันครับระหว่างรถมือหนึ่งและรถมือสองนะครับเอาเป็นรถมือหนึ่งก่อนในในตัวรถมือหนึ่งนะครับ Toyota Camry นะครับแน่นอนเลยครับเปิดตัวออกมาแล้วมีตั้งแต่เครื่องเบนซินธรรมดา สองจุดห้า ไปจนถึงตัวที่เป็นไฮบริดด้วย ราคาก็อยู่ที่ประมาณเริ่มต้นล้านกลางๆ ไปจนถึงประมาณหนึ่งล้านแปดแสนอันนี้มาร์กจะไม่ได้พูดในกรณีได้ส่วนลดหรือได้ของแถมนะครับเอาเป็นราคาหน้าป้ายที่เขาเปิดมา ส่วนสองนะครับเป็นรถยุโรปที่ตัวลักษณะใกล้เคียงกันก็จะเป็นถ้า บี เอ็ม ก็ซีรีส์สามซีรีส์ห้าหรือว่าจะเป็นรถ Mercedes-Benz ที่จะเป็นตัว C ตัว E ที่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สาม ล้านไปจนถึง สี่ ล้าน แล้วรถที่เราเปรียบเทียบเราจะขอเปรียบเทียบไม่เกินสัก สาม สี่ ห้า ปีแล้วกัน ถือว่ายังเป็นรถในกลุ่มรถรถใหม่อยู่จะได้ไม่ห่างกันเกินไป อย่างที่ตอนนี้นะครับที่เต็นท์ของเรามีอยู่ประมาณ สองสาม คัน ราคาล้านกลางๆ รถปีประมาณ สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นไป ขออนุญาตยกตัวอย่างหนึ่งคันนะครับเป็น Benz ซี สามร้อย อี นะครับ Plug-in Hybrid นะครับก็ถือว่าเปรียบเทียบกับรถตัว Camry ที่เป็นตัวท็อปที่เป็นไฮบริดเหมือนกันอยู่ประมาณล้านแปดแต่รถเบนซ์เนี่ยคันนี้ออกมือหนึ่งมาเป็นตัว เอ เอ็ม จี Sport ตัวกลางนั่นเองนะครับออกมือหนึ่งมาในราคาที่อยู่ที่ประมาณสองล้านเจ็ดแสนไม่รวมส่วนลดไม่รวมของแถมนะครับประมาณสองล้านเจ็ดแสนผมจะเปรียบเทียบระหว่างมือหนึ่ง สองล้านเจ็ดกับมือหนึ่งล้านแปดนะครับซึ่งวันนี้ไอ้มือหนึ่ง สองล้านเจ็ดนะครับรถยุโรปของผมวันนี้เหลือแค่เพียงหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นนั่นก็คือประมาณล้านห้านะครับส่วนต่างใกล้ๆเคียงกันระหว่างบวกลบ หนึ่งแสน สองแสน รุ่นไหนคุ้มกว่ากัน ในมุมมองสำหรับมาร์กนะครับใครที่อยากได้เทคโนโลยีใหม่ของ Toyota เป็นสาวกอยู่แล้ว แล้วก็ maintenance ไม่สูงมากนะครับมาร์คพูดเลย Toyota Camry รุ่นนี้น่าใช้มากนะครับไม่ว่าคุณจะอยากได้ไฮบริดหรือไม่อยากได้ไฮบริดผมบอกเลยนะว่าบ้านผมเองก็เป็นสาวก Toyota ใช้ Camry มานานเหมือนกัน แต่ในมุมมองที่สองนะครับในมุมมองที่เราเป็นเต็นท์เราเห็นถึงส่วนต่างราคา จากวันนั้นสองล้านเจ็ดภายใน สาม ปีนะครับเหลือแค่เพียงหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทนะครับเรียกได้ว่าหายไปประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับหายไปเยอะมากๆ แล้วสิ่งที่ได้กลับกันมาคือรถช่วงล่างดีกว่า ปลอดภัยกว่าคำว่าปลอดภัยกว่าคืออะไรหนึ่งพวกถุงลมนิรภัยนะครับระบบความปลอดภัยเรื่องของ body รถนะครับโครงสร้างที่เป็นเหล็กนะครับแต่สิ่งที่แลกกับกันมาคือ maintenance นั่นเองนะครับไม่ได้บอกเลยนะครับว่ารถยุโรปดีกว่าทุกอย่างนะครับแต่มันไอสิ่งที่มันดีกว่ามันมักจะแลกมากับราคาที่จ่ายสูงกว่า ซึ่งเราจะได้ยินหลายๆคนนะครับกลัวเรื่องค่าใช้จ่ายของรถยุโรปแพงกว่าแน่นอนครับรถยุโรปยังไงก็ต้อง maintenance แพงกว่าแต่มันเป็นการแลกมากับหลายๆอย่าง อย่างเช่นเรื่องของเป็นรูปลักษณ์แล้วกันเนาะหลายๆคนที่ใช้แบรนด์เนมหรือใช้สินค้าราคาสูงเพราะอะไรเพราะว่าบางทีมันก็เป็นการส่งเสริมให้เราดูมีอะไรมากขึ้นอะไรที่ทำให้เราดูน่าเชื่อถือมีภูมิอะไรมากขึ้นประมาณนี้ ผมก็ขออนุญาตสรุปง่ายๆเลยนะครับว่าระหว่างรถยุโรปมือสอง ปีใหม่ๆ กับรถ Toyota Camry นะ ทั้งคู่นะครับมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างอย่างที่ผมได้พูดไป ทีนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วครับว่าอยากจะได้รถแบบไหนการตัดสินใจแบบไหน เพราะมาร์คเชื่อว่านะครับของมือสองหลายๆที่นะครับก็มีการรับประกันโครงสร้างรถให้นะครับแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากของมือหนึ่งเพราะเดี๋ยวนี้มือหนึ่งมันมีการรับประกันตัวแบตเตอรี่ไฮบริดอ่ะสิบปีไม่จำกัดระยะทางเพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าซื้อไปเนี่ยรถปีใหม่ๆเขาจะยังเหลือช่องว่างเวลาที่ดูแลผ่านศูนย์อีกเยอะมากๆเลยสำหรับใครนะครับวันนี้ที่อยากจะได้รถมือสองสักคันอยากจะออกรถสักคันนะครับอยากให้มาร์คเป็นตัวเลือกนะครับสามารถติดต่อมาร์คได้นะครับอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อมาร์คมาได้เลยครับ